อ่าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา รีวิวกันอีกรอบนะครับสำหรับเจ้าหูฟังบลูทูธ TWS f9 นะครับ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเชื่อมต่อของหูฟังทั้งสองข้าง โดยที่การนำไปใช้แล้วมีการไม่เชื่อมต่อกันฟังได้ทีละข้าง เรามาดูคลิปนี้ไปด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย เรา นำหูฟังเจ้า เอฟ เก้า นี้ออกมาจากกล่องก่อนนะฮะ อ่า คือตัวเนี้ยมันมีปัญหาอยู่นะคะว่ามัน ไม่สามารถเชื่อมต่อกันเองได้ แต่เราจะมาทดสอบทดลองให้ดูว่า มันเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ เปิดมาที่ สมาร์ทโฟนของเรานะคะ เปิดบลูทูธ อ่า แล้วก็นำเจ้าตัว หูฟังบลูทูธตัวนี้ออกมาทั้งคู่นะคะ ดูจากสัญญาณไฟ คือถ้ามีการกระพริบทั้งสองข้างแล้วไม่มีการดับไปข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย คือหมายถึงว่าเจ้าหูฟังทั้งสองข้างเนี่ยมันไม่เชื่อมต่อกันเองนะคะ เราแล้วมันจะขึ้นบลูทูธทั้งสองทั้งสองข้างมาพร้อมๆกันด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าในกรณีที่เรายังไม่ไม่ทราบและเรายังไม่รู้แล้วเราเผลอกดเชื่อมต่อกันไปแล้ว อ่า มันก็จะเป็นการเชื่อมต่อแค่ข้างเดียว ไฟข้างนี้มันก็จะดับไป ซึ่งกรณีนี้ เราให้ทำการ กด ยกเลิกการเชื่อมต่อก่อน แล้วก็ ลบอุปกรณ์ตัวนี้ออก อ่า ลบออกก่อนนะฮะ ถัดไปปิดบลูทูธ แล้วก็เปิดมาใหม่นะฮะ จับเจ้าตัวบลูทูธเนี่ยเข้า ที่ชาร์จเหมือนเดิมนะฮะ หยิบออกมาใหม่ และทำการ กดข้างใดข้างหนึ่งทั้งสองข้าง ทั้งทั้งสองครั้ง ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะฮะ หรือไม่ก็เรากดค้างไปเลยก็ได้ อาจนกว่าไฟข้างใดข้างหนึ่งจะดับ อ่า นี่คือดับแล้ว กดเชื่อมต่อ แล้วเรากดเพลงฟังได้เลย ลองเปิดเพลงฟังก่อนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองฟังก่อนนะฮะ อ่ะ ออกทั้งสองข้างนะฮะ วิธีการนี้ถือว่าใช้ได้นะฮะ เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะคะว่า มันสามารถทำได้จริงด้วย และก็สามารถวิธีเป็นการแก้ปัญหาภายในครั้งเดียวและครั้งต่อๆไปสามารถหยิบออกมาและ ใช้งานได้เลยนะฮะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังรีวิวอีกรอบนะคะ แต่ก่อนอื่นแต่ก่อนจะจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการ ใช้งานเจ้าตัวเคสตัวนี้ด้วยละกันนะฮะ เพราะว่า คุณสมบัติของเจ้าตัวเคสตัวนี้คือ นอกจากจะเป็นที่ชาร์จของเจ้าตัวหูฟังแล้ว ยังจะสามารถเป็น power bank ใช้ชาร์จโทรศัพท์ไปในตัวด้วยนะฮะ ก่อนอื่นเลยเจ้าตัวนี้มี ยู เอส บี ข้างในนะคะนำสาย ชาร์จของสมาร์ทโฟนของแต่ละรุ่นนะครับที่เป็น ยู เอส บี เหมือนกัน นำเสียบเข้าไปตรงนี้ อ่านี่นะฮะ เราดูจากสัญลักษณ์หน้าจอเลยนะคะว่า แบตเตอรี่เราเหลือแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะเดี๋ยวเราจะลองชาร์จ ไฟเข้าไปดูว่าชาร์จเข้าไปได้จริงหรือเปล่า อ่า อ่า เพื่อนๆดูนะฮะสัญลักษณ์ โอเคคือ เจ้าตัวนี้สามารถชาร์จไฟได้จริงแต่ เรา ไม่สามารถเราไม่สมควรที่จะนำไปใช้เป็นการเอ่อเป็นการชาร์จหลักๆเลยเพราะว่า เจ้าตัวเนี้ยมี มีบรรจุไฟ แค่ สองพัน มี สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นี่แหละค่ะประมาณนี้ คือใช้ชาร์จเฉพาะยามฉุกเฉินนะครับเพื่อนๆแต่ถือว่าชาร์จได้จริงๆ ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ค่ะ เอาไว้เอาไว้พกไว้ยามยามฉุกเฉินก็ได้นะฮะถ้า เพื่อนๆสนใจก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ โอเคนะคะขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปกันในวันนี้ ขอบคุณมากครับ